ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มียอดไลค์เกิน ร้อย ไลค์นะครับผมขออนุญาตแจกเป็นฟิล์ม Everman สำหรับ S ยี่สิบสาม Ultra สอง ตัวนะครับผมแล้วก็ S ยี่สิบสาม ธรรมดาอีก หนึ่ง ตัวนะครับผมทั้ง สาม ตัวนี้นะครับผมให้กับ Subscriber ของผมเลยทั้งหมด สาม รางวัลนะครับผมรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับกิจกรรมครั้งนี้นะครับผมจะอยู่ที่ section comment ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมกันแล้วกันนะครับผมหรือถ้าไหนจะดูรีวิวตัวเต็มของทั้ง สาม ตัวที่ผมจะแจกนะครับผมก็สามารถกดไปที่timestamp ข้างล่างที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนั่นเองนะครับผมเอาละครับผม section นี้เรามาพูดถึง section ในการถ่ายคนบ้างแล้วกันนะครับผมเรียกได้ว่าคลิปนี้ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพูดถูกอะไรนะครับผมก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับผมผมไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่เลยต้องพูดตามตรงนะครับผมเอ่อทั้งสองตัวนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นโหมด Portrait นะครับผมแล้วก็เปิดเป็นตัว Studio Light ไว้ทั้ง สอง ตัวนะครับผมเพื่อให้หน้านางแบบเนี่ยมีความสว่างมีความป๊อปมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเราไปเริ่มกันในสถานการณ์ร้านอาหารกันก่อนนะครับผมซึ่งจะมีไฟสีเหลืองนะครับผมคราวนี้เนี่ยทั้งสองตัวนี้ค่อนข้างจะทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัว S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมจะค่อนข้างจะเน้น crush black มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัว contrast เนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะครับด้วยความที่มันมี contrast หนักแบบนี้นะครับผมมันส่งผลให้หน้าของนางแบบผมเนี่ยมันไม่ได้ออกไปแนวแบบใสเกินไปนะครับผมมันมีความ contour เข้ามาด้วยเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับมันส่งผลให้ภาพเนี่ยมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับผมหน้าก็ดูใสขึ้นไปโดยปริยายด้วยนะครับผมใสกว่าตัว สิบสี่ Pro Max อีกนะครับผมในกรณีนี้นะครับส่วนเรื่อง skin tone นะครับผมเรียกได้ว่าความจริงแล้วเนี่ยน้องนางแบบผมคนนี้เนี่ยเป็นผิวขาวเหลืองนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ขาวชมพูอย่างที่ผมเป็นแบบนี้นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยสีที่มันได้จาก สิบสี่ Pro Max เนี่ยค่อนข้างจะ accurate มากกว่านะครับผมตรงความเป็นจริงมากกว่านั่นเองนะครับตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยออกไปค่อนข้างจะแบบเป็นทางส้มๆเลยนะครับผมกับแสงสีเหลืองแบบนี้นะครับก็อันนี้แล้วแต่สถานการณ์แต่ละคนไปนะครับผมแต่อย่างว่านะครับผมตรงนี้เนี่ยไอ้ภาพตรงนี้มันสามารถปรับได้เล็กๆน้อยๆอยู่แล้วโดยที่ว่าคุณภาพไฟล์เนี่ยมันไม่ได้เสียมากนะครับผมต่อมานะครับผมเรามากันในแนวย้อนแสง soft light บ้างนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยอาจจะไม่ได้ถนัดใน category นี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เน้นเรื่อง contrast เป็นหลักใช่ไหมครับผมส่งผลให้ตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยมันถ่ายออกมาแล้วเนี่ยตัวสีดำของเสื้อนางแบบของผมเนี่ยนะครับมันไม่ได้ดำเหมือนของตัว S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมเหตุผลหลักๆเป็นเพราะว่านะครับผมความที่มันต้องเก็บทั้ง detail ข้างหลังที่มันสว่างมากๆนะครับผมแล้วก็ต้องเก็บตัวนางแบบของผมนะครับที่ใส่เสื้อดำด้วยนะครับผมมันก็กลายเป็นว่าภาพมันจะออกมามีความตุ่นๆอยู่นะครับผมมันก็จะแบบว่าไม่ได้แบบเออ contrast สวยขนาดนั้นนะครับผมในตัว สิบสี่ Pro Max นะครับซึ่งมันส่งผลในเรื่องของความ skin tone เนี่ยมีความ saturation น้อยลงมากๆในเรื่องสีนะครับผมคือสีซีดลงเยอะเลยนะครับผมจากความเป็นจริงนะครับเมื่อเทียบกับตัว S ยี่สิบสาม Ultra นั่นเองนะครับผมที่มันแบบว่าเออ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ย category นี้เรียกว่ามันของมันเลยก็ว่าได้นะครับผมสีมันดู punchy มากนะครับผมแล้วก็หน้าดูป๊อปมากนะครับผมสีสวยมากเลยต้องพูดตามตรงแบบนี้นะครับเรื่องต่อมาเรามาคุยเรื่อง bokeh กันบ้างนะครับผมเออทั้งสองตัวนี้เนี่ยปรับเป็นการละลายแบบ default ทั้งสองตัวนะครับผมแต่ทุกท่านสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับว่าตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยมันก็จะ produce bokeh ออกมาเป็นดวงๆได้ชัดเจนมากกว่านะครับผมเหมือนคล้ายๆกับเวลาที่คุณใช้กล้อง mirrorless นะครับผมหรือว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับผมที่แบบว่าถ่ายมาแล้วมันจะมีวงกลมนะครับผมเป็นดวงไฟเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมันไม่ได้ออกแนวเป็นแบบนั้นเลยนะครับมันเป็นแบบปื้นๆไปเลยนะครับผมไอการละลายพวกนี้นะครับผมคุณอยากให้ละลายมากละลายน้อยเนี่ยคุณสามารถไป post process ได้หมดนะครับผมคือถ่ายไปแล้วคุณก็สามารถไปปรับได้ทีหลังอยู่ดีนะครับผมเอ่อแล้วแต่คนชอบไปนะครับผมบางคนก็อาจจะชอบดวงดวงบางคนอาจจะชอบเป็นปื้นๆอะไรพวกนี้นะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับผมที่คลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ถ่ายเลนส์ telephoto มานะครับผมเพราะว่าเอ่อพูดตามตรงเลยนะครับผมอันนี้sincere เลยว่าผมถ่ายแล้วผมมือนิ่งไม่พอนะครับผมเพราะว่าผมเสียสมาธินะครับมันถ่ายแล้วแบบเอ้ยมันคือเลนส์ telephoto ถ้าเกิดคุณมือไม่นิ่งเนี่ยภาพมันก็จะไม่คมนะครับผมเลยกลายเป็นว่าแบบเออถ่ายไม่ได้นะครับผมไม่มีสมาธิพอนะครับก็ถ้าเกิดทุกท่านต้องการจะให้มัน bokeh มัน creamy มากขึ้นนะครับ bokeh แบบสวยๆ bokeh ลื่นๆเนี่ยเนี่ยพูดผิดแล้ว bokeh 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 ลื่นๆนะครับผม bokeh เนียนๆพวกนี้ที่สุดให้มันจะเป็นไปได้นะครับผมแนะนำนะครับว่าถ่ายโดยเลนส์ telephoto นะครับต่อมาเรามาคุยเรื่องความคมในการถ่ายแบบ indoor กันบ้างนะครับผมภาพชุดนี้เนี่ยเรียกว่าอาจจะมีการสีเพี้ยนไปบ้างนะครับผมระหว่างเครื่องนะครับผมเหตุผลหลักๆเป็นเพราะว่าตัว panel แอล อี ดี นะครับผมที่อยู่ข้างๆน้องนางแบบของผมเนี่ยมันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับผมบางทีสีขาวบางทีสีน้ำเงินพวกนี้นะครับผมซึ่งมันไม่ใช่ exact condition นะครับผมก็ใน section นี้เนี่ยผมขอไม่พูดเรื่องสีเลยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องความคมอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับผมตัว สิบสี่ Pro Max มีความคมมากกว่าในหลายๆกรณีนะครับผมแต่อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าความคมที่มากเกินไปนะครับผมหรือ micro contrast ที่มันดีเกินไปมันเยอะเกินไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีในรูป portrait นะครับผมถ้าเกิดทุกท่านสังเกตดูดีๆนะครับผมจะเห็นได้เลยนะครับว่าในรูปนางแบบของ สิบสี่ Pro Max เนี่ยนะครับผมเอ่อ detail ต่างๆนะครับผมริ้วรอยอะไรอยู่ครบนะครับผมตัวขนตาบางทีเนี่ยตัว S ยี่สิบสาม Ultra อาจจะคมกว่านะครับผมบางที สิบสี่ Pro Max อาจจะคมกว่านะครับผมแต่ว่าเรื่อง texture ตรงหน้าเนี่ยนะครับผม สิบสี่ Pro Max เนี่ยเห็นชัดเจนทุกรูปเลยนะครับผมคล้ายๆกับว่าตัว S ยี่สิบสาม Ultra นะในโหมด Studio Light นะครับผมมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับรองพื้นให้กับนางแบบเป็นชั้นดีเลยนะครับผมรองพื้นเนียนกริบเลยนะครับผมโดยไม่ต้องแต่งหน้าเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับผมกล้องสดสวยได้เลยอะไรประมาณนั้นโดยที่ไม่ต้องใช้แอปนะครับผมอันนี้เนี่ยแล้วแต่คนชอบนะครับผมก็บางคนก็อาจจะชอบแบบเอ้ยต้องเห็นหน้าจริงๆต้องเห็นหน้าคมๆอะไรพวกนี้นะครับผมบางคนต้องแบบเอ้ยฉัน beauty หน่อยแต่แบบว่าเอ้ยกล้องเนี่ยคุณก็ไปบอกได้เลยนะครับว่าถ่ายแล้วมันมาจากกล้องสดนะครับผมเพราะว่า S ยี่สิบสาม Ultra มันถ่ายได้จริงๆนะครับเรื่องต่อมาเรามาคุยเรื่อง Edge detection กันมากนะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็นแสงธรรมชาตินะครับผมที่ส่องเข้าหน้านางแบบแบบตรงๆนะครับผมด้านหลังจะเป็น bokeh สวยๆเลยนะครับผมทุกท่านจะสังเกตได้ว่าตัว pattern การละลายเนี่ยนะครับผมเป็นคนละแบบที่ผมว่าไปนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่านะครับถ้าเกิดทุกท่านต้องการแบบไม่ได้ตัดแปะจนเกินไปนะครับผมผมแนะนำให้เพิ่ม F ไปนิดหนึ่งนะครับผมคือมันจะก็จะได้เนียนๆหน่อยนะครับเพราะว่าสองตัวนี้ถึงจะเป็น default ขึ้นมานะครับผมแต่ว่าพอถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับอารมณ์แบบตัดแปะเลยนะครับผม <laughs> พูดตามตรงแบบนี้นะครับมันละลายจัดไปหน่อยข้างหลังนะครับผมของทั้งสองตัวนี้นะครับการตัดขอบโดยรวมแล้วนะครับผมตัว ยี่สิบสาม Ultra ตัวนี้เนี่ยจะสามารถตัดได้ดีกว่าเล็กๆน้อยๆนะครับผมคือตัว Edge มันเนี่ยมันดูค่อนข้างจะ smooth มากกว่านะครับผมมันไม่ค่อยมีอะไรหลุดมากเท่าสักเท่าไหร่นะครับผมไม่เหมือนตัว สิบสี่ Pro Max นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณลองไปนั่งซูมดูนะครับทั้งสองตัวนี้ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าเอ่อเรื่อง Edge detection เนี่ยผมให้ S ยี่สิบสาม Ultra ก็ทำได้ดีกว่าในด้านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบบผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่มันออกมานะครับผมหรือว่าตรงที่แบบถ้าเกิดข้างหลังมันมี contrast เยอะๆนะครับผมเป็นล้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วมันแบบมีเส้นมีอะไรเงี้ยตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยมันก็จะหลุดเยอะกว่านิดหนึ่งนะครับส่วนเรื่องการ control สีของแสงในภาพนะครับผมส่วนตัวผมมองว่าตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีนะครับผมเอ่อทำได้ไม่ค่อยดีเท่าตัว สิบสี่ Pro Max นะครับอย่างตัวรูปที่ผมถ่ายให้ดูอันนี้นะครับผมอันข้างหนึ่งเนี่ยมันเป็นสีเขียวข้างหนึ่งมันเป็นสีแดงนะครับผมแบบนี้เนี่ยพอถ่ายออกมาแล้วจริงๆนะครับผมการแก้สีของ สิบสี่ Pro Max เองเนี่ยก็เอ่อไม่ได้ถือว่ามันดีอะไรมากมายนะครับผมถึงแม้หน้านางแบบผมจะไม่ได้ติดอมเขียวอมแดงอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าการ brighten หน้านางแบบขึ้นมาแบบนั้นเนี่ยหน้ามันก็แอบลอยๆอยู่เหมือนกันนะครับผมทั้งนั้นนี่จริงๆแล้วมันไม่ควรจะลอยแบบนั้นนะครับซึ่งกลายเป็นว่าตัว S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมสามารถ control สีต่างๆนะครับผมให้มันออกจากหน้านางแบบเนี่ยให้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับผมในกรณีนั้นในการจัดสีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณพูดถึงการแบบเออป้องกันสีที่มันเข้ามาที่มันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าอะไรพวกนี้นะสิบสี่ Pro Max ก็ทำได้ดีกว่าแต่ภาพมันก็ดู soft ๆดูลอยๆนะครับผม S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยคือเอาสีแดงเข้ามาเลยเอาสีเขียวเข้ามาเลยนะครับผมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องยอมรับตามตรงแบบนี้นะครับว่ามันเป็นการถ่ายรูปที่ค่อนข้างจะเพลินมากเลยนะครับผมน้องนางแบบคนนี้ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าต้องทำยังไงต้องเปลี่ยนท่าอะไรยังไงบ้างถ่ายปุ๊บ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 เสร็จเลยน่ารักมากนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับว่า enjoy มากในวันนั้นนะครับก็เออผมว่ามันนอกนอกเรื่องไปหน่อยแล้ว <laughs> เรามาคุยเรื่องอะไรวะเรามาคุยเรื่องอะไร ถือว่าเป็นการ test ฟิล์มไปในตัวแล้วกันนะครับผมระหว่างคลิปเลยนะ <laughs> นอกเรื่องไปอีกนะครับผมอ่ะเรามาคุยเรื่อง white balance กันแล้วแล้วกันนะครับผมซึ่งในตัว white balance เนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญมากๆนะครับผมในการเก็บ skin tone ต่างๆนะครับผมตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าที่ผมถ่ายตรงนี้มันเป็นไฟสีเหลืองนะครับผมมันก็จะทำให้นางแบบผมเนี่ยมีผิวสีส้มขึ้นมานะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดทุกท่านสังเกตดูดีๆนะครับผมตัว ยี่สิบสาม Ultra ตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามัน white balance ไปทางสีฟ้าไปเลยนะครับผมสีฟ้ามากกว่า สิบสี่ Pro Max ระดับหนึ่งเลยนะครับผมผิวนางแบบมันก็เลยดูแบบเอ้ยกลายเป็นผิวสีขาวไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมทั้งนั้นที่จริงๆแล้วเนี่ยไฟแบบนั้นกับผิวแบบนั้นเนี่ยมันไม่ควรจะออกมาเป็นสีขาวแบบนั้นนะครับผมแต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะแต่ผมมองว่ามันสวยดีนะครับผม <laughs> แต่ว่าตัว S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมหลาย ๆ ครั้งแล้วเนี่ยมันมีการใส่ saturation มากกว่าตัว สิบสี่ Pro Max เยอะนะครับผมมันทำให้หลาย ๆ ภาพเนี่ยมันถ้าเกิดว่ามันหลุดหลุดสีน้ำเงินออกไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันส้ม ๆ ไปเลยนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าปีนี้เนี่ย S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมในโหมด Portrait Mode นะครับผมแบบเปิด Studio Light เนี่ยทำได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับผมคือดีกว่ารุ่นเก่าเยอะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเก็บไฮไลท์เองนะครับผมที่แบบแต่ก่อนเนี่ยถ่ายออกมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดใช้ Studio Light เนี่ยกลายเป็นหน้าเนี่ยขาวเหมือนผีจีนไปเลยอะไรประมาณนี้การใส่ contour ไปเบาๆในบนหน้าใน S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมมันก็ทำให้แบบหน้าดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมดูป๊อปดูสวยมากขึ้นนะครับซึ่งแตกต่างกับตัว สิบสี่ Pro Max นะครับผมที่จะออกไปแนวๆแบบจืดๆนิดนึงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่านะครับผมความที่ contrast มันน้อยกว่าตัว S ยี่สิบสาม Ultra ก็ได้นะครับผมก็เลยมีความป๊อปในสีเข้มๆน้อยกว่านะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับผมความที่วันนี้เนี่ยนางแบบผมไม่ได้แต่งหน้ามาหนามากมายขนาดนั้นนะครับผมกลายเป็นว่าตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยเลยถ่ายมาแล้วมันดูเป็นธรรมชาติมากนะครับผมหน้าที่นางแบบผมแต่งมาก็อาจจะดูแบบไม่แต่งหรืออาจจะแต่งน้อยมากๆอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้คือว่านะครับผมถึงแม้ว่าผมจะถ่าย สอง รูปนี้นะครับผมด้วย composition เดียวกันเป๊ะๆนะครับผมเหมือนกันเป๊ะๆนะครับผมแต่ส่วนตัวผมมองว่านะครับผมหลังจากดูดีๆแล้วเนี่ยผมมองว่าในรูปของ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยนางแบบผมจะดูผอมกว่าเล็กน้อยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะมุมกล้องนะครับผมหรือเป็นการ distortion หรือว่าจะเป็นเพราะ เอ ไอ อะไรแบบนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันน่าจะรวมๆกันในนั้นนะครับคือตัวจริงนางแบบผมหุ่นดีมากอยู่แล้วนะครับผมเป็นนาฬิกาทรายเลยนะครับผมแต่ว่าในตัวกล้อง iPhone เนี่ยมันกลายเป็นว่าถ่ายมาแล้วมันดูมีน้ำมีนวลพิกลนะครับผมผิดปกตินะครับผมตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยคือหน้าดูเล็กลงเรียวลงนะครับผมนิ้วนิ้วดูเล็กขาดูเล็กเรียวไปหมดเลยอะไรพวกนี้นะครับผมเรียวกว่าตัว สิบสี่ Pro Max เล็กน้อยนี่ก็ถือว่าเรียวมากแล้วนะครับก็ดูแบบเอ้ยผอมกว่าความเป็นจริงอะไรประมาณนี้นะครับผมผมมองว่า S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยทำเรื่องนี้ค่อนข้างจะดีนะครับคือถ่ายมาแล้วเนี่ยเออดูผอมนะครับผมดูเรียวดูหน้าแบบเออดูหน้าแบบคางเป็นคางเลยนะครับผมแล้วมาสู่การถ่ายแบบ outdoor บ้างแล้วกันนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมพูดไปทั้งหมดทั้งปวงนะครับผมมันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกกลับตาลปัตรหมดเลยนะครับผมตัว S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมมี contrast น้อยลงนะครับผมตัว สิบสี่ Pro Max มี contrast มากขึ้นนะครับคราวนี้ภาพโดยรวมของ สิบสี่ Pro Max เนี่ยดูมีความป๊อปกว่า S ยี่สิบสาม Ultra แล้วนะครับผมอย่างชัดเจนด้วยนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของกล้องสอง generation ที่ผ่านมานะครับ S ยี่สิบสอง Ultra S ยี่สิบเอ็ด Ultra ก็จะเป็นประมาณนี้หมดนะครับผมถ้าเกิดเทียบกับ สิบสอง สิบสอง Pro Max สิบสาม Pro Max อะไรประมาณนี้นะครับเวลาที่มา outdoor นะครับผมจะรู้สึกว่าตัวสีของ iPhone เนี่ยจะออกมาเป็นแบบ white balance ที่ค่อนข้างจะพอดีเป๊ะๆเลยนะครับผมออกมาแบบสวยขาวเลยนะครับผมซึ่งตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีแสงมากระทบจางๆนะครับผมก็เหมือนจะมันจะมีการเก็บ flare ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดว่านางแบบหันหน้าเข้าแสงจางๆนะครับผมหน้าก็จะดูมืดกว่าปกตินะครับผมทั้งนี้มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับผมคืออันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเขาอาจจะต้องไปปรับอัลกอริทึมเล็กน้อยนะครับผมให้มันแบบเออรู้ว่าควรจะต้องแก้แสงอะไรยังไงนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นมาหลาย generation มากแล้วนะครับแต่เรื่องสีเนี่ยนะครับความ saturate ของตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยก็ยังทำได้เป็นคอนเซปต์เดิมเหมือนเดิมนะครับผมก็คือว่า saturation สูงนะครับผมสีเด่นสีแน่นสีป๊อปนะครับผม เอ่อถ้าเกิดว่าทุกท่านสังเกตดูตรงสีปากนางแบบนะครับผมกับตรงแก้มเนี่ยเรียกได้ว่ามัน blush on มายังไงไม่รู้เลยนะครับผม blush on มาครบมากๆเลยนะครับผมค่อนข้างจะชัดเจนนะครับโดยที่ว่าตัวจริงเนี่ยไม่ได้แต่งอะไรมากเลยนะครับผมปากเองก็ค่อนข้างจะแดงเลยนะครับผมทั้งนั้นที่สีจริงๆของปากน้องเนี่ยไม่ใช่สีนั้นในวันนั้นนะครับผมส่วนเรื่องความคมนะครับผมในที่ที่แสงมันครบแบบนี้นะครับผมส่วนใหญ่แล้วตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยค่อนข้างจะมีความคมมากกว่าเลยนะครับผมในหลายๆรูปนะครับอันนี้ส่วนตัวผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตัว Studio Light ใน iPhone สิบสี่ Pro Max มันไม่ได้ค่อยได้crank ตัว white กับตัว Shadow มากขึ้นขนาดนั้นนะครับผมทำให้ความคมกับความชัด texture ต่างๆเนี่ยมันยังอยู่ครบมากๆนะครับผมแล้วมันก็ยังเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นใน Direct Sunlight นั่นเองนะครับผมรวมถึงที่ว่าตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมันมี shutter lag ด้วยนะครับผมอย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับผมมากกว่าตัว สิบสี่ Pro Max ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผมคือตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยกดปุ๊บมันถ่ายเลยกดปุ๊บมันถ่ายเลยนะครับผมแต่ว่าตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยกดปุ๊บมันจะมี delay อยู่นิดหนึ่งนะครับผมส่งผลให้นะครับผมถ้าเกิดว่าช่วงนั้นเนี่ยมันนางแบบมีการขยับนะครับผมหรือว่าผมมีการขยับอะไรพวกนี้หรือมือไม่นิ่งนะครับผมมันก็กลายเป็นว่าภาพที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่คมได้นะครับผมเพราะว่าในการถ่ายลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์อันนี้เนี่ยมันต้องรีบถ่ายนิดนึงนะครับเพราะว่าป้ายไฟที่มันเป็นโฆษณาต่างๆนะครับผมก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆบางทีเป็นโค้กบางทีเป็นเป๊ปซี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับบางทีสีเงินบางทีสีแดงเงี้ยถ้าเกิดว่าถ่ายแล้วมันห่างกันนานไปแป๊บนึงเนี่ยนะครับผม white balance มันจะเปลี่ยนได้นะครับผมส่งผลให้พอ white balance เปลี่ยนแล้วเนี่ย skin tone มันก็เปลี่ยนไปด้วยพวกนี้นะครับผมตัวกล้องเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเออมันไม่มีความ consistency แล้วนะครับเพราะว่าถ่ายถ่ายเวลาแบบไกลกันเกินไปนะครับผมก็สรุปสั้นๆเลยนะครับว่าข้อดีนะครับผมของ S ยี่สิบสาม Ultra ก็คือเรื่องความ beauty ที่มากกว่านะครับผมแม้ว่าคุณจะตั้งแบบ default เองก็ตามนะครับผมแล้วก็ถ่ายมาแล้วดูหอมกว่าโดยรวมด้วยนะครับผมถ่ายแล้วดู slender กว่าดูเอ่อดูเรียวกว่าพวกนี้นะครับผมก็ถือว่าอันนี้เป็น benefit ของ S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมแต่ สิบสี่ Pro Max เนี่ยผมมองว่าเขาจะเก่งมากๆเลยนะครับผมในเรื่องของเอ่อ outdoor นะครับผมที่แสงมันครบๆนะครับผมแล้วก็ indoor ที่แบบเออแสงมันไม่ใช่สีเขาเรียกว่าไม่ใช่สีพิสดารจนเกินไปอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เหลืองจ๋าอย่างเงี้ยก็ผมว่าสู้ได้นะครับเพราะว่า สิบสี่ Pro Max จะติดเหลืองนิดนึงนะครับผมตัว S ยี่สิบสาม Ultra ใน indoor ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมก็มันออกมาขาวนะครับผมแต่ก็ต้องเรื่องระวังเรื่องแบบพวกเออพวกไฟแปลกๆนะครับผมหรือว่าพวกไฟที่มันออกจากข้างหลังนะครับผมหลังนางแบบพวกเนี้ยนะครับมันอาจจะเกิด flare ได้ง่ายแค่นั้นเองนะครับผมผมมองว่าทั้งสองตัวเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้จักกล้องคุณดีนะครับผมก็จะถ่ายมาได้สวยนั่นเองนะครับเอาละครับผมเรามาคุยเรื่องฟิล์ม Everman กันบ้างนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนรู้จักแบรนด์ Everman อยู่แล้วนะครับผมและสนใจอยากสั่งซื้อฟิล์มต่างๆของ เอส ยี่สิบสาม Series นะครับผมทั้ง สาม ตัวนะครับผมก็ผมมีโปรโมชั่นมาแจกทุกท่านด้วยนะครับผมในเว็บ Everman Brand ข้างล่างที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับผมทุกท่านสามารถใช้โค้ด เค พี เอส ยี่สิบสาม ที่ผมทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับผมสามารถใส่ไปลดทันที หนึ่งร้อย บาท on top ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเมื่อซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดท่านไหนยังไม่แน่ใจนะครับว่าซื้อตัวไหนดีตัวไหนมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวฟังในคลิปนี้แล้วกันนะครับรวมถึงการ test ความแข็งแรงด้วยนะครับผมผมจะแนะนำไปทีละตัวแล้วกันนะครับผมซึ่งปีนี้เนี่ยตัว เอส ยี่สิบสาม Series ทั้งหมดเนี่ยจะออกมาด้วยกัน สาม ตัวนะครับผมตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่ผมติดอยู่นะครับผมเป็นตัวท็อปของทางแบรนด์เลยนะครับผมมีชื่อว่า ทรี ดี ยู วี นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีความแข็งแรงมากที่สุดในตระกูลนี้แล้วนะครับผมเพราะใช้กระจกเกรดเดียวกับตัวหน้าจอมือถือนะครับผมเดี๋ยวว่ามันแข็งแรงขนาดไหนเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟิล์มชนิดเต็มจอขอบโค้งลงไปข้างล่างนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่ interfere กับเคสใดๆเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะใส่เคสไหนๆก็ตามนะครับผมตัวนี้เนี่ยมี Certified Drop Test สูงสุดที่ สาม เมตรได้ด้วยนะครับผมเรียกว่าเยอะมากๆนะครับผม สาม เมตรนะครับผมสำหรับตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมคือตอนนี้เนี่ยในตระกูล เอส ยี่สิบสาม Ultra ในตลาดนะครับผมส่วนใหญ่เขาไม่ได้เคลมขนาดนี้กันนะครับว่ามันแข็งแรงอย่างนู้นแข็งแรงอย่างนี้นะครับผมก็ ผมมองว่า สาม เมตรถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะรุ่นที่มันมี curve อย่าง S ยี่สิบสาม Ultra นะครับผม เพราะทาง Ablemen บอกผมว่าตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบให้การกระแทกนะครับผม การลุยต่างๆนานานะครับผม การตก การปาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ออกแบบมาเพื่อป้องกันสิ่งพวกนั้นให้หมดเลยนะครับผม คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบสำหรับตัวนี้เลยนะครับผมหลักๆมีอยู่ สอง จุดนะครับผม อย่างแรกก็คือเรื่องประกันของเขานะครับผม คือมันเป็นประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับผม สามารถเปลี่ยนได้ หนึ่ง ครั้งนะครับผม โดยที่ว่าไม่ไม่ต้องถามสาเหตุนะครับว่าคุณไปแตกเพราะอะไรคุณตั้งใจทำแตกไหมไม่มีนะครับผม คือถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีนะครับคุณทำแตกโดยการหล่นนะครับผม หรือคุณโมโหแฟนอะไรแล้วปาแตกอะไรพวกนี้นะครับผม คุณแค่ถือกล่อง Ablemen ที่คุณซื้อไปนะครับผม แล้วก็ถือไปพร้อมกับไอ้ฟิล์มที่มันแตกนะครับผม แล้วเขาก็เคลมเปลี่ยนอันใหม่ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดคุณจะคลั่งมากกว่านั้นนะครับผม คุณไม่พอใจฟิล์ม ฟิล์มมันเอ้ยมันมันแปะไม่สวยมันนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้วันดีคืนดีคุณก็เอาออกมาแล้วคุณก็หักแตกนะครับผม แล้วคุณก็เอาถือกล่องไปแล้วคุณเอาไปเปลี่ยนได้เลยนะครับผมได้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในอยู่ในระยะรับประกันหนึ่งปีนั้นคุณก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม ขอแค่ว่าคุณเก็บกล่องไว้พอนะครับผม อย่าทิ้งกล่องนะครับผม เป็นไง Ablemen ป๋าไหมป๋ามากนะครับผม ปีนึงคือเหมือนกับว่าคุณซื้อชิ้นหนึ่งเนี่ยแล้วได้ สอง ชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าป๋ามากนะครับ อย่างที่สองก็คือเรื่อง texture ของมันนะครับผมสัมผัสผิวนั่นเองนะครับผม ส่วนตัวแล้วผมมองว่าตัวนี้เนี่ยเออมันมี friction ที่ค่อนข้างจะเยอะดีนะครับผม แล้วก็เป็นกระจกที่แบบไม่ได้ลื่นจนเกินไปนะครับผม ส่งผลให้การใช้งานแบบธรรมดานะครับผม การสัมผัสต่างๆนะครับผม การเลื่อนไปเลื่อนมานะครับผม ก็ ไอ จี Facebook อะไรพวกนี้มันลื่นมากนะครับผม มันลื่นแบบไม่ได้แบบลื่นปื๊ดอย่างนั้นครับ แต่ว่าเหมือนกับมันลื่นแบบเอ้ยมี texture ให้รู้รู้สึกว่าเรากำลังลากนิ้วไปอยู่อะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งมันจะเห็นผลอย่างมากเลยนะครับผม เวลาที่คุณเล่นเกมพวก เอฟ พี เอส อะไรพวกนี้นะครับผม เวลาที่คุณต้อง flick ปืนนะครับผม คุณเล่น พับจี นะครับผม Apex Legends นะครับ คุณยิง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอะไรพวกนี้นะครับผม พับ จี ที่ต้องการเออส่อง sniper ไกลนะครับผม แล้วก็ต้องการจะขยับนิ้วเล็กน้อยเล็กน้อยอะไรพวกนี้นะครับ มันค่อนข้างจะมีผลกับ accuracy นะครับผม ถ้าเกิดว่าฟิล์มมันลื่นจนเกินไปนะครับผม มันกลายว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่น sniper อย่างเงี้ยบางทีมันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยไปอย่างเงี้ยนะครับผม หรือว่าแบบบางทีมันมัน accidental touch มันได้นะครับผม แล้วมันก็ลื่นจนเกินไปพวกนี้นะครับ ผมไม่ค่อยชอบฟิล์มแบบนั้นสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยชอบแบบกระจกที่มันลื่นจนเกินไปนะครับ ผมว่าตัวเนี้ยมี friction ที่ดีนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับหลายท่านนะครับที่ต้องการ accuracy สูงนะครับผม หรือแม้แต่จะเป็นการใช้งาน S Pen เองก็ตามนะครับผมที่สามารถเขียนได้แบบเออไม่ได้หวัดไม่ได้อะไรเลย เขียนได้สนุกมากนะครับผม โดยที่แบบไม่กลัวแบบมันลื่นจนเกินไปนะครับผม เพราะว่ามันเนี่ยเออมันมี friction อย่างที่ผมว่าไปนะครับพอคู่กับ S Pen แล้วเนี่ยเออมันเขียนแล้วมันสบายนะครับผมมันจะไม่ออกไปหวัดนะครับลายมือคุณก็จะสามารถคัดได้ง่ายขึ้นนะครับปัญหามันมีอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือว่าคุณไม่สามารถแปะเองได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเครื่องมือนะครับซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรนะครับเพราะว่าหลายๆท่านที่เลือกจะซื้อนะครับก็ไปซื้อที่ร้านฟิล์มอยู่แล้วใช่ไหมครับผมแล้วให้เขาแปะให้ทันทีตรงนั้นเลยใช่ไหมครับผมเอ่อตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเดียวในซีรีส์นั้นเลยนะครับผมที่ใช้ต้องใช้กาวน้ำในการแปะนะครับผมแล้วก็ใช้ตัว ยู วี lamp ด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่าหลายๆท่านอาจจะไม่มีนะครับผมก็ต้องให้ร้านที่เขาติดให้นั่นเองนะครับผมซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นทุกร้านเลยนะครับที่มีโลโก้ Ablemen เนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับผมไอของพวกนี้นะครับก็ให้เขาปิดเลยนะครับตัวต่อมานะครับผมจะเป็นตัวเลนส์นะครับผมเป็นเลนส์กันกล้องนะครับผมชื่อว่าตัวเลนส์ metal นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษจริงๆอยู่ที่การ installation ของมันมากกว่านะครับผมที่มันง่ายมากนะครับเพราะว่ามันเป็นชิ้นเดียวนะครับผมเป็นเลนส์เลนส์เดียวนะครับผมแปะได้สวยง่ายมากๆนะครับผมแล้วก็แปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บจบเลยนะครับไม่ต้องกลัวมันมีฟองน้ำไม่ต้องกลัวอะไรนะครับและที่สำคัญก็คือว่านะครับผมการที่มันมีเลนส์กล้องแบบนี้เป็นอันอันอันแบบนี้ไม่ใช่แบบเป็น piece เดียวเนี่ยมันส่งผลให้การถ่ายรูปของคุณนะครับผมโดยเฉพาะการใช้แฟลชนะครับมันไม่มีผล interfere อะไรเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาป้องกันแฟลชของคุณให้มันไม่กระจายไปในที่ที่มันถูกต้องนะครับผมมันทำให้แฟลชของคุณกระจายมาเป็นในแสงที่มันเป็น ธรรมชาตินะครับผมอย่างที่เขาดีไซน์มาแบบนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดสำคัญมากๆเลยนะครับผมกับตัวเลนส์ metal ตัวนี้นะครับสายเที่ยวกลางคืนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปบาร์ไปเลาส์ไปผับอะไรพวกนี้นะครับผมก็น่าจะชอบกันนะครับเพราะว่าสายถ่ายแฟลชตลอดใช่ไหมครับผมแต่เดี๋ยวนี้สักพักหนึ่งเราจะมาคุยเรื่องความแข็งแรงของมันกันนะครับผมปัญหาอย่างเดียวของเลนส์ metal ตัวนี้ก็คือว่านะครับผมถ้าเกิดว่าคุณพูดถึงการป้องกันของมันนะครับผมมันป้องกันแค่ตัวเอ่อเลนส์ใช่ไหมครับผมเพราะมันเป็นครอบๆไปนะครับผมป้องกันแค่ตัวเลนส์แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นไปนะครับผมตรงพื้นที่อื่นเนี่ยมันจะเป็นโล่งหมดนะครับผมมันจะ unprotected นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับว่าเอ้ยมันจะป้องกันทั้งหมดไหมนะครับผมฉันป้องกันแค่เลนส์พออะไรพวกนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมเรามาคุยเรื่องความแข็งแรงของมันบ้างนะครับผมผมจะทำแบบนี้นะครับผมจะใช้มีดสับนะครับผมเหมือนกับมีดสับหมูเลยนะครับผมเอามาแทงดูนะครับว่ามันจะเป็นรอยอะไรไหมนะครับผมดูว่ามันจะมีการ crack หรือเปล่านะครับผมสำหรับตัว ทรี ดี ยู วี นะครับผมแล้วก็ตัวเลนส์ metal นั่นเองนะครับผมทุกท่านจะได้ได้ไอเดียนะครับว่าความแข็งแรงของมันขนาดไหนบ้างนะครับผมซึ่งตัวมีดเนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับว่าไม่เข้านะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้สับแรงขนาดนั้นนะครับผมคือสับขนาดผมเนี่ยผมว่ามันก็ปวดหัวพออยู่แล้วนะครับผมมันค่อนข้างจะแบบ <laughs> เจ็บหูเจ็บใจเหมือนกันนะครับผมก็ค่อนข้างจะ impressive มากนะครับผมว่าเออมันไม่เข้านะครับผมเสียงมันอาจจะบาดหูบาดใจหน่อยนะครับแต่ว่าผมอยากให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าความแข็งแรงขนาดไหนนะครับผมเครื่องหลายหมื่นเราซื้อมานะครับผมเราก็อยากให้มันแบบแปะได้ดีๆนะครับผมโดยที่มันแบบไม่โดนอะไรแล้วไม่เป็นรอยโดนกุญแจโดนอะไรพวกนี้นะครับผมก็สบายๆพวกนี้นะครับผมมองว่าไอการ demonstration เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับคราวนี้เรามาใช้กับคัตเตอร์บ้างนะครับผมซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นคัตเตอร์ที่คมมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นกระจกที่ไม่มีคุณภาพนะครับหรือว่าเป็นฟิล์มธรรมดาเนี่ยกรีดแตกหมดกรีดเข้าหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งส่วนตัวถ้าที่ผมลองดูนะครับผมมองว่าตัวนี้น่าจะเป็น Gorilla Glass Victus นะครับผมหรือหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมเขียนให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าเขาใช้สเปคตัวไหนนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าไม่ว่าผมจะลงแรงคัตเตอร์ไปขนาดไหนนะครับผมแล้วก็กรีดขนาดไหนเนี่ยมันก็ไม่มีความเข้าเลยนะครับผมไม่เข้าไปในฟิล์มเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมตัวฟิล์มไม่ได้เป็นรอยไม่ได้เป็นไรเลยนะครับผมจะเรียกว่าฟิล์มก็ไม่ได้จะเรียกว่ากระจกนะครับผมก็สบายๆนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็น proof อย่างหนึ่งนะครับที่มองว่าเอ่อใช้เป็นกุญแจรถอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็ขูดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมส่วนตัวเลนส์กล้องเองนะครับผมก็แบบเดียวกันเลยนะครับผมกรีดไม่เข้าเหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องการป้องกันรอยเลยนะทั้งสิ้นเลยนะครับผมก็ต้องคุณต้องตั้งใจแทงจริงๆนะครับผมหรือไม่ก็อีโต้สับแรงๆอะไรพวกนี้จะแตกนะครับผมก็เอ่อแต่ว่าคุณต้องแทงหลายครั้งหน่อยนะครับเพราะมันหลายเลนจัดอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเออออกมาออกแบบมาได้ดีนะครับผมแข็งแรงดีนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะโน้ตให้อย่างหนึ่งก็คือว่านะครับผมไอ้กระจกอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากระจกเวอร์ชันของ iPhone ที่ Apple ก็ทำนะครับผมเป็นเพราะว่าตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมันมี curve อยู่ข้างๆนะครับผมรวมถึงตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมันมี fingerprint scanner ด้วยนะครับผมมันส่งผลให้มันไม่สามารถทำฟิล์มที่มันหนามากได้นะครับเพราะถ้าเกิดเอาทำฟิล์มที่มันหนาขึ้นมาเนี่ยที่แข็งแรงเท่ากับ iPhone ปุ๊บเนี่ยมันจะกลายว่ามันสแกนนิ้วไม่ติดอย่างเงี้ยนะครับผมเขาก็เลยต้องทำให้ตัว S ยี่สิบสาม Ultra ตัวนี้มีกระจกกันรอยที่มันบางลงนะครับผมความแข็งแรงเนี่ยอาจจะสู้ฟิล์มของ Apple ในตัว สิบสี่ Pro Max ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับตัวต่อมาเรามาพูดถึงกระจกรุ่นรองท็อปอย่าง เอฟ เอฟ Active บ้างแล้วกันนะครับผมเรียกว่า Double F Active ก็ได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยไม่ได้ไว้สำหรับตัว Ultra นะครับผมจะเป็นแค่กับตัว เอส ยี่สิบสาม ธรรมดากับ เอส ยี่สิบสาม Plus นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระจกที่ไม่ใช่มีขอบโค้งเหมือนกับรุ่นที่แล้วนะครับผมไม่ได้มีขอบโค้งเหมือนรุ่นท็อปนะครับผมจะเป็นกระจกแบบเต็มจอนะครับผมตามตัวเครื่อง เอส ยี่สิบสาม กับ เอส ยี่สิบสาม Plus เลยนะครับผมเรื่องความแข็งแรงเนี่ยตัวนี้จะ drop จากรุ่นท็อปเล็กๆน้อยๆนะครับคือรุ่นท็อปตัว ยู วี ทรี ดี เนี่ยนะครับผมสำหรับ เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยจะเรตติ้งอยู่ที่ประมาณ สาม เมตรใช่ไหมครับผมตัว Double F Active ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผมใน Drop Certificate นะครับนอกจากนั้นนะครับผมสัมผัสต่างๆจะเหมือนกับรุ่นท็อปสุดทุกอย่างเลยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้กาวน้ำด้วยนะครับผมในการ install นะครับผมสำหรับหลายๆคนนะครับผมที่ชอบเปลี่ยนเคสโทรศัพท์บ่อยๆนะครับผมหรือว่า อาจจะไม่ได้ใช้ตัว S23 Ultra อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ไม่อยากซื้อรุ่นตัวท็อปด้วยอย่างเงี้ยนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็น option หนึ่งที่เขา offer มาให้นะครับผมน่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับที่ตัวนี้เนี่ยมันไม่มันไม่ได้มีประกันเหมือนตัวท็อปนะครับผมไอตัวท็อปอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมไอตัว ยู วี ทรี ดี นะครับผมมันจะเหมือนกับคุณซื้อ สอง ตัวนะครับผมซื้อครั้งหนึ่งเหมือนซื้อ สอง ตัวนะเพราะคุณสามารถเปลี่ยนได้ภายใน หนึ่ง ปีนะครับผมแต่ว่าไอตัว Double F Active ตัวนี้เนี่ยไม่มีประกันนะครับผมตัวสุดท้ายนะครับผมชื่อว่า ยู วี Invisible นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากตัวท็อปที่ว่านะครับมันจะไม่ใช่กระจกนะครับผมแต่ว่าเป็นเนื้อฟิล์มธรรมดานั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้คู่กับ S23 Ultra รุ่นเดียวเท่านั้นด้วยนะครับผมจะเป็นฟิล์มแปะโค้งตามหน้าจอเครื่องนะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเอ่อไม่ค่อยชอบตัวเนื้อฟิล์มสักเท่าไหร่นะครับผมคือต้องพูดแบบนี้นะครับผมชอบแบบกระจกมากกว่านะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรอยขีดข่วนเองนะครับผมมันก็แข็งแรงสู้กระจกไม่ได้นะครับแต่ว่าหลายๆท่านนะครับผมอาจจะชอบที่ว่าเอ่อเนื้อมันไม่ได้ลื่นเท่ากระจกใช่ไหมครับผมก็แล้วแต่คนชอบไปนะครับผมตัวนี้เนี่ยถือว่าทำมาตอบโจทย์ทุกท่านนะครับผมที่ไม่ได้ชอบฟิล์มกระจกเลยก็ว่าได้นะครับผมเอ่อแล้วแต่คนชอบไปนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าทำมาตอบโจทย์หลายๆท่านนะครับผมที่ชอบแบบซื้อมาติดตั้งเองนะครับผมไม่ได้ชอบให้ร้านติดให้อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้ชอบกระจกด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับผมและที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้กาวติดเองนะครับผมคุณไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์อะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมก็คือว่าเออมันเป็นกาวติดกับตัวฟิล์มอยู่แล้วนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่มีประกันเหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีประกันเหมือนตัวรุ่นท็อปนะครับผมก็อ่าอย่างที่ผมว่าไปนะครับผมมันเล่นแล้วแต่คนถนัดไปนะครับผมบางท่านชอบแบบเนื้อผิวฟิล์มฟิล์มหน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมบางท่านชอบเนื้อกระจกอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเท่าที่ผมทราบมาทั้งหมดทั้งปวงนะครับผมเอ่อหลายๆท่านที่ใช้ฟิล์มแบบนี้นะครับผมเขาบอกว่าใช้คู่กับ S Pen แล้วเนี่ยมันเวลาเขียนเนี่ยมันก็จะเขียนง่ายกว่านะครับผมแล้วก็เขียนสนุกกว่าในกระจกนะครับผมคือเขียนบนกระจกเนี่ยมันจะรู้สึกแบบว่ามันเออลื่นๆแปลกๆอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเขียนบนเนื้อฟิล์มเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะมันจะรู้สึกแบบเอียดเอียดหน่อยๆนะครับเอียดเอียดมากกว่านะครับเขียนแล้วมันสนุกกว่าอะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังนะว่าผมก็เอ้ยจริงเหรอวะอะไรเงี้ยนะครับผมผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับผมแล้วมาสู่ session วิดีโอกันมากนะครับผมเริ่มจากการถ่ายแบบ แปด เค ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> เอาคมเลยนะครับผมเอออย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าการถ่ายแบบ แปด เค เนี่ยค่อนข้างจะมีการ requirement นะครับผมต้องการแสงเยอะมากระดับหนึ่งเลยนะครับผมอย่างในคลิปหมูย่างที่ผมถ่ายอันนี้ให้ดูเนี่ยหมูย่างเกาหลีอันนี้นะครับผมก็ถ้าทุกท่านสังเกตดูดีนะครับผมจะเห็น noise เต็มไปหมดเลยนะครับ noise เยอะมากเต็มโต๊ะเต็มสีดำๆไปหมดเลยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดทุกท่านอยากเห็น noise ชัดๆนะครับก็ดูตรงเสื้อนางแบบก็ได้นะครับผมตรงที่เป็นสีดำๆนะครับจะเห็นเลยนะครับว่าตรงผมตรงตรงเสื้ออะไรพวกนี้นะครับผม noise มันยุบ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 เต็มไปหมดเลยนะครับผมถามว่า แปด เค ของ S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมันคมกว่า สิบสี่ Pro Max ขนาดไหนนะครับผมผมก็ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าเอ่อมันมันคมมากนะครับผมมันคมต่างกันมากนะ สิบสี่ Pro Max เนี่ยมันดูแบบดูดู soft ไปเลยอะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมในการถ่ายแบบ แปด เค แบบนี้นะครับผมแต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันก็มี limitation ของมันเหมือนกันนะครับผมยิ่งการถ่ายและถ่ายแบบนี้ผมมองว่าถ่ายไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันยุบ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 เต็มไปหมดนะครับต่อมาเรามาคุยกันเรื่อง portrait video กันบ้างนะครับผมซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยตอนนี้สามารถถ่ายเป็น โฟร์ เค สามสิบ ได้ทั้ง สอง ตัวนะครับผมแต่จะมีแค่ตัว สิบสี่ Pro Max เท่านั้นนะครับผมที่สามารถเปิด เอช ดี อาร์ ได้นั่นเองนะครับผมและไฟล์เป็น สิบ บิตด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราดูเผินๆกันแล้วนะครับผมคุณทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยค่อนข้างจะมีความป๊อปมากกว่าเลยนะครับผมในเรื่องหน้าของนางแบบนะครับผมแล้วก็สีผิวต่างๆใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาพูดกันในแง่ของ detail จริงๆแล้วนะครับผมตัว S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยแทบจะไม่เหลือ detail บนหน้านางแบบเลยก็ว่าได้นะครับผมคือหน้านางแบบมันขาวเป็นปื้นไปหมดเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับว่าแล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้สังเกตก็คือเรื่อง stabilization นะครับผมที่มันจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับว่า S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาในโหมดนี้มากๆเลยนะครับผมตัว สิบสี่ Pro Max เนี่ยค่อนข้างจะนุ่มกว่าเยอะนิ่งนะครับผมสบายๆนะครับผมใส่ gimbal มาเลยนะครับผมทุกท่านจะสังเกตได้ง่ายนะครับผมจากตรง background ข้างหลังนางแบบนะครับผมมันก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยมีการสั่นไปสั่นมาอย่างชัดเจนนะครับผม ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเอ่อการที่ผมถ่ายในช็อตแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่มีสมาธิเท่าไหร่นะครับผมมันกลายเป็นว่าถือกล้องได้ไม่ค่อยนิ่งนะครับผม <laughs> กลายเป็นว่าได้ test การการสั่นไปในตัวเลยก็ว่าได้นะครับผมก็เรียกว่า test คุ้มเลยนะครับผมการสั่นนะครับตัว ยี่สิบสาม Ultra นะครับผมถือว่าเป็นการอัปเกรดมาที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆในเรื่องวิดีโอนะครับผมจากรุ่นเก่าที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็เอ่อทำได้ค่อนข้างจะดีด้วยนะครับผมแต่ต้องพูดแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณพูดถึงคุณภาพตัวไฟล์กันจริงๆแล้วนะครับผมเน้นๆไฟล์อย่างเดียวเนี่ยนะครับผมเอามาเล่นเอามาแต่งสีเอามาดึงนู่นดึงนี่เนี่ย สิบสี่ Pro Max ได้เปรียบมากๆเลยนะครับผมเหตุผลหลักๆเป็นเพราะว่านะครับถ้าเกิดคุณสังเกตว่าตัว สิบสี่ Pro Max ถ่ายมาแล้วหน้านางแบบมันไม่ค่อยป๊อปเท่าไหร่นะครับผมคุณก็เอ่อเข้าไป edit นะครับผมเพิ่มแค่ shadow นะครับผมแล้วก็เพิ่ม white นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับผมมันก็ขาวจั๊วแล้วนะครับผมยิ่งเป็นระบบการถ่ายแบบ เอช ดี อาร์ แบบนี้เนี่ยมันก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผมเป็น สิบ บิตมันยิ่งใช้งานง่ายนะครับผมแล้วก็คุณสามารถไปปรับแต่งอะไรได้เยอะใน post production นะครับผมส่งผลให้แบบเออบางทีแล้วเนี่ยการถ่ายมาตอนแรกแบบเป็นถ่ายแบบสดๆอาจจะไม่ดีนะครับผมแต่ว่าคุณไปสามารถไปแก้ได้ไปอะไรได้เนี่ยการมีความยืดหยุ่นของไฟล์สูงนะครับผมและคุณภาพไฟล์ที่ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ได้เปรียบสำหรับตัวผมนะครับส่วนสำหรับหลายๆคนนะครับที่ต้องการแบบเฮ้ยไม่สนขอแค่ไม่ค่อยมี detail ก็ไม่เป็นไรขอใสๆอะไรพวกนี้นะครับผมผมว่า S ยี่สิบสาม Ultra ปีนี้ก็ทำได้โอเคนะครับ